สวัสดีครับ ผมโค้ชต้นวันนี้มาแชร์แบ่งปันสำหรับท่านนะครับที่ชอบทานถั่วลิสงและเม็ดมะม่วงหิมพานต์หรืออย่างใดอย่างหนึ่งเป็นประจำนะครับท่านมีความเสี่ยงมากถ้าทานเป็นประจำเป็นเวลา 10 20 30 ปีเลยเนี่ยความเสี่ยงที่จะเป็น 3 โรคนี้นะครับโรคที่ 1 ก็คือนะครับโรคความดันโลหิตสูงครับเมื่อคุณทานถั่วลิสงหรือเม็ดมะม่วงหิมพานต์เป็นประจำความสามารถพิเศษของ2ถั่วเนี่ยในทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับทำให้ความดันโลหิตของคุณเนี่ยมันสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันจะลงยากมากเพราะฉะนั้นนะครับคุณควรจำกัดปริมาณในการกินถั่วลิสงอาทิตย์หนึ่งอาจจะกินบ้างนิดๆหน่อยๆนี่โอเคนะครับแต่ถ้ากินบ่อยๆเนี่ยไม่ดีแน่ๆนะครับความเสี่ยงคือจะเป็นความดันโลหิตสูงครับอันต่อไปอันที่2นะครับความเสี่ยงที่จะเป็นโรคต่อไปก็คือโรคมะเร็งครับเพราะอะไรเพราะสารอัลฟาท็อกซินที่อยู่ในถั่วทั้งสองอย่างเนี่ยมันจะทำให้เกิดสารก่อมะเร็งและจะทำให้เรามีความเสี่ยงเป็นมะเร็งตับแล้วยิ่งถ้าคนเป็นมะเร็งเต้านมอยู่แล้วเนี่ยจะทำให้สถานการณ์มันแย่ลงไปอีกนะครับจากที่เขียนอยู่ในหนังสือของท่านดร.ทอมวูในนี้ประสบการณ์ของท่านในการเจอคนไข้กว่า 40 ปีหลีกเลี่ยงนะครับหรือทานให้น้อยที่สุดถั่วเหล่านี้เนี่ยมันมีความเสี่ยงที่จะมีสารอัลฟาท็อกซินซึ่งเป็นสารก่อมะเร็งอย่างมากนะครับและความเสี่ยงที่จะเป็นโรคต่อไปโรคที่3นะครับก็คือโรคไขข้ออักเสบหรือโรครูมาตอยด์นะครับเพราะอะไรเพราะในถั่วลิสงและเม็ดมะม่วงหิมพานต์เนี่ยพอกินเป็นระยะเวลานานๆนานๆเข้าเนี่ยมันจะมีความเป็นกรดเรสหรือเพิ่มความเป็นกรดในร่างกายให้สูงขึ้น ถ้าคนไม่เป็นกินนานๆก็จะมีความเสี่ยงเป็นพวกไขข้ออักเสบหนักๆเข้านะครับมันก็จะเป็นเหมือนถึงกับรูมาตอยด์ที่ทำให้เสียทรงกับมือกับนิ้วได้เลยหรือคนที่เป็นโรคไขข้ออักเสบอยู่แล้วแล้วกินถั่วเหล่านี้เข้าไปนะครับก็จะทำให้อาการมันแย่ปวดเข้าไปอีกเพราะมันเพิ่มความเป็นกรดเข้าไปในกระแสเลือดแหละครับฉะนั้นนะครับถ้าคุณทานถั่วลิสงและเม็ดมะม่วงหิมพานต์เป็นประจำคุณต้องระวังนะครับคุณมีความเสี่ยงที่เป็นโรคเหล่านี้แต่ถ้าคุณทานบ้างเป็นครั้งเป็นคราวเนี่ยมันก็โอเคแต่ถ้าคุณทานเป็นประจำแบบทุกวันเยอะๆติดกันบ่อยๆอันเนี้ยคุณต้องระวังเลยนะครับแล้วถ้าไม่ให้ทานเม็ดมะม่วงกับถั่วลิสงเนี่ยแล้วให้ทานอะไรล่ะนี่เลยครับ จาก Healing Food ผมค้นคว้ามานะครับถั่วที่ดีที่สุดในการดูแลสุขภาพนะครับอันที่1เอาไปเลยครับ Brazil nut ครับ Brazil nut เนี่ยมีซิลิเนียมซึ่งมีความต้องการในร่างกายต้านมะเร็งแล้วก็เป็นวัตถุดิบที่ดีต่อต่อมไทรอยด์อย่างสูงทำให้คุณไม่มีความเสี่ยงเป็นโรคไทรอยด์นะครับคุณทานได้ทุกวันเลยวันละ 5-6 เม็ดจะทำให้คุณแข็งแรงมากนะครับอันที่2ที่ผมแนะนำนะครับก็คืออัลมอนด์อัลมอนด์นี่โอ้โหคุณประโยชน์มหาศาลเป็น healing food อย่างดีเลยมีทั้งสารต้านอนุมูลอิสระนะครับมีแคลเซียมที่ทำให้ช่วยกระดูกแข็งแรงลดคอเลสเตอรอลมีทั้ง zinc แมกนีเซียมแล้วก็โพแทสเซียมอย่างดีเลยครับและอัลมอนด์ก็ยังมีวิตามิน E นะครับที่ช่วยในเรื่องการบำรุงสมองบำรุงหลอดเลือดหัวใจ แล้วก็ช่วยในระบบหายใจได้อย่างดีมากอัลมอนด์นี่วิเศษมากเลยนะครับและถั่วต่อไปที่แนะนำนะครับก็คือถั่วพิตาชิโอครับสิ่งที่พิเศษของถั่วพิตาชิโอนะครับก็คือมีสารที่มันต้านการอักเสบในร่างกายครับ anti inflammatory แล้วก็สูงในสารต้านอนุมูลอิสระมากและสารเบต้าแคโรทีนก็สูงมากเช่นกันที่บำรุงสายตาได้อย่างดีนะครับและถั่วพิตาชิโอนี้ยังช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกัน immunity ได้อย่างดีเลยครับวันนี้ก็มาแนะนำง่ายๆเท่านี้ว่าการทานถั่วลิสงและทานเม็ดมะม่วงหิมพานต์เป็นประจำเนี่ยผมติดตามท่านดร.ทอมวูมาหลายปีมากท่านไม่เคยแนะนำให้ใครทานเลยแม้แต่ตัวท่านเองก็ไม่ทานผมตั้งแต่รู้จักท่านผมก็เลิกทานไปเลยโอเคมีบางครั้งเป็น snack บ้าง time to time is okay นะครับแต่ว่าจะไม่ทานเป็นประจำเด็ดขาดเพราะรู้ถึงอันตรายของมันแล้วเพราะงั้นทานถั่วที่ผมแนะนำไปนะครับถั่ว3อย่างเนี้ยคุณทานเป็นประจำแต่ต้องดิบนะครับดิบเท่านั้นเพราะดิบเนี่ยสารพวกซีลีเนียมพวก zinc พวก phytochemical ต่างๆมันยังเต็มอยู่นะครับทานแบบนี้เป็นประจำดีจะมาเคี้ยวเล่นก็ได้หรือปั่นเป็นนมถั่ว perfect ทุกหมดเลยถั่วพวกนี้ดีกับคุณมากเพราะงั้นก็ฝากเอาไว้เป็นทิปไว้นะครับสั้นๆประมาณนี้แล้วเจอกันคลิปหน้ามีประโยชน์ก็ฝากแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าสนใจพวกถั่วต่างๆที่ผมแนะนำไปก็สามารถถามเข้ามาได้ในแอดไลน์ต้นเฮลโค้ดนี้ครับขอบคุณครับ